หลังจากเป็นที่รู้กันว่ารอยร้าวความบาดหมางของจีนกับสหรัฐทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เกิดกรณีที่ทางการจีนได้บุกค้นบริษัทสำนักงานที่ปรึกษาของสหรัฐในประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ด้านความมั่นคงและการพัฒนาของชาติ นายหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนกล่าวในการแถลงข่าวประจำวันเพื่อตอบคำถามที่เกี่ยวกับการสืบสวนบริษัทสหรัฐว่าหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเปิดเผยกับบริษัทที่เกี่ยวข้องเมื่อเร็วๆนี้ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการพัฒนาของอุตสาหกรรม รักษาความมั่นคงของชาติและผลประโยชน์จากการพัฒนา ล่าสุดสื่อต่างประเทศรายงานว่านางเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวในการแถลงกับผู้สื่อข่าวว่าสหรัฐได้กล่าวว่าต้องการพูดคุยกับฝ่ายจีนในขณะที่พยายามปราบปรามจีนด้วยทุกวิถีทางที่ทำได้ทั้งการกำหนดบทลงโทษต่อเจ้าหน้าที่สถาบันและบริษัทของจีน จีนจึงสงสัยว่าสหรัฐมีความจริงใจและมีนัยสำคัญของการสื่อสารเช่นนี้หรือไม่ ทั้งนี้ในส่วนของจีนนั้นได้แสดงจุดยืนมาโดยตลอดว่าต่อต้านการคว่ำบาตรแต่ฝ่ายเดียว ฝ่ายสหรัฐควรยกเลิกการคว่ำบาตรทันทีและดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อขจัดอุปสรรคแล้วหันมาสร้างบรรยากาศและเงื่อนไขที่เอื้อต่อการเจรจาและการสื่อสารต่อไป เหมากล่าวต่อว่าจีนปฏิเสธการชี้นิ้วของ G7 เพราะ G7 ได้บ่อนทำลายเสถียรภาพของโลกและในขณะเดียวกันก็ทำลายนโยบายความมั่นคงของประเทศอื่นๆซึ่งสิ่งนี้มีแต่จะกระตุ้นให้เกิดการต่อต้านและการเผชิญหน้ารวมถึงสร้างอุปสรรคให้กับกระบวนการปลดอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างประเทศด้วย คำกล่าวของเหมามีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้ระบุกับผู้สื่อข่าวในการประชุมสุดยอด G7 ที่ญี่ปุ่นว่าความสัมพันธ์ของสหรัฐกับจีนหลังจากนี้มีแนวโน้มจะเป็นไปในทางบวกแม้ว่าจะมีการชะงักไปเล็กน้อยจากการที่สหรัฐยิงบอลลูนของจีนตกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ตาม ทั้งนี้ไบเดนได้เสนอออกมาว่ารัฐบาลสหรัฐจะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อนายพลหลี่ฉางฟู่รัฐมนตรีกลาโหมจีนเพื่อเป็นการเปิดทางให้หลี่สามารถทำการเจรจากับนายพลลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐได้อย่างไรก็ดีไบเดนได้เสริมต่อว่าเนื่องจากจีนมีการสร้างกำลังทหารสหรัฐจึงขอแสดงออกชัดเจนว่าสหรัฐจะไม่ซื้อขายสินค้าบางอย่างกับจีนพร้อมให้เหล่าพันธมิตรให้คำมั่นด้วยว่าจะไม่ซื้อขายด้วยเช่นกัน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store